ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ เรื่องของความสวยความแก่เป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่อยากเจอนะคะ และในปี สองพันยี่สิบห้า การพัฒนาเครื่อง Energy Based Device ต่างๆ ให้มันมีความสามารถมากขึ้นนะน้อย ทั้งเห็นผลได้ดีขึ้น ทั้งลงได้ลึกขึ้น มันแตกต่างกับเครื่องเดิมยังไง ทั้งหมดนี้จะเป็นคลิปความรู้ที่อธิบายโดยยึด Evidence Based เท่านั้นนะคะ มาฟังกันดูค่ะ ในยุคที่นวัตกรรมเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ และในยุคที่ความสวยน่าจะเป็นปัจจัยที่ ห้า หก ที่หลาย ๆ คนต้องการเนาะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ เรื่องของความสวยความแก่เป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่อยากเจอนะคะ และในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีนวัตกรรมใหม่เข้ามา การพัฒนาเครื่อง Energy Based Device ต่าง ๆ ให้มันมีความสามารถมากขึ้นนะคะ ทั้งเจ็บน้อย ทั้งเห็นผลได้ดีขึ้น ทั้งลงได้ลึกขึ้น และ visualization หรือการมองเห็นที่ดีมากขึ้น ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้นนะคะ และมีเครื่องใหม่ล่าสุดที่เข้ามานะคะ แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองมากๆ ก็คือเจ้าโปรแกรม Xerf หรือ Dual Frequency Monopolar อาร์ เอฟ นะคะ หลายๆ คนน่าจะคุ้นชินกับคำว่า Monopolar อาร์ เอฟ เนาะ แต่ไอ้คำว่า Dual Frequency มันแตกต่างกับเครื่องเดิมยังไง การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนี้มันดีกว่าเดิมยังไง ทั้งหมดนี้จะเป็นคลิปความรู้ที่อธิบายโดยยึด Evidence Base เท่านั้นนะคะ มาฟังกันดูค่ะ เริ่มจากสิ่งนี้เลยนะคะ รูปนี้เป็นรูปให้เราเห็นเนาะ เมื่อเราแก่ตัวลงเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมันมีทุกชั้นของผิวนะคะ เวลาที่เราแก่ตัวลงเนี่ยมันมีทั้งตัว bone structure ที่ถูก resorb หายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกบริเวณ mandible ที่เล็กลง alveolar bone หรือกระดูกบริเวณหน้าฟันที่หายไปนะคะ ก็จะดูแก่ลง ดูหน้าเล็กลง หน้ายื่นมาด้านหน้า บางคนมีคางที่ยาวขึ้น อันนี้เป็นลักษณะของ aging process เนาะ นอกจากชั้นกระดูกแล้วชั้นไขมันนะคะ ไขมันเราจะมี สอง ชั้น กุ้งขึ้นรูปให้ดูแบบนี้นะ ไขมันเราจะมี สอง ชั้นนะคะ คือไขมันชั้น superficial คือชั้นตื้นกับชั้นลึกเนาะ เมื่อเราแก่ตัวเนี่ย ไขมันชั้นลึกมันจะมีการลดขนาดลง ในขณะที่ไขมันชั้นตื้นที่อยู่ผิวบนเนี่ย มันจะมีการขยายขนาดขึ้นและห้อยตัวลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทำให้ไขมันมันดูย้อยเนาะ เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเห็นเป็นจอวิ่งนะคะ หรือบางคนที่เห็นเป็นร่องท้องช้างบริเวณหน้าแก้ม nasolabial fold หรือหน้าแก้มดูห้อยลงนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เห็นเป็น aging sign ที่เราไม่ต้องการเนาะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีกล้ามเนื้อที่เปลี่ยนแปลงไป เนื้อเยื่อเกี่ยวพันหรือ ligament ที่มันมีความหย่อนคล้อยลง ฉะนั้นเวลาที่เราใช้เครื่อง อี บี ดี หรือ Energy Based Device เหล่านี้เนี่ยก็จะมาช่วย support สิ่งเหล่านี้ให้ย้อนคืนกลับไปเหมือนสมัยที่เรายังเป็นเด็กนั่นเองค่ะ หัวข้อแรกนะคะ กุ้งจะมาพูดถึงเครื่อง Monopolar อาร์ เอฟ เนาะ หลักการทำงานมันแตกต่างกับเครื่องเดิมๆยังไงนะคะ ขอแบ่งเป็น ส สองหลักการใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันนะคะ จริงๆ มันมีมากกว่านี้นะ แต่ขอแบ่งเป็น สอง ค่ายใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกัน แล้วก็ใช้กันเยอะ แล้วก็มีหลายแบรนด์ที่เป็น competitor แบรนด์ในท้องตลาดนะคะ อันแรกคือ Ultrasound Focus อย่างที่เรารู้จักกันเนาะ โปรแกรม Ultherapy นะคะ โปรแกรม HIFU ต่างๆ เครื่องต่างๆ หรือว่า Ultraformer เอ็ม พี ที Ultraformer ทรี กลุ่มนี้เนี่ยยกเป็นกลุ่มแรก ซึ่งวันนี้จะขอไม่พูดถึงก่อนนะคะ กลุ่มที่ สอง ก็คือ Monopolar RF คือการใช้คลื่นวิทยุขั้วเดียวนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มีหลายแบรนด์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ นะคะ โปรแกรม Oligio โปรแกรม Volnewmer นะคะ โปรแกรม Density ไปจนถึงเจ้าโปรแกรมใหม่ล่าสุดนี้นะคะ โปรแกรม Xerf นั่นเองค่ะ ซึ่งหลักการของ Monopolar RF ขั้วเดี่ยวเนี่ยมันมีหลักการยังไงนะคะ ให้ดูตามภาพนี้นะคะ มันจะมีความแตกต่างกันของการปล่อยพลังงานเนาะ ในกลุ่มการปล่อยพลังงานแบบ Ultrasound Focus จะเป็นช่องแบบนี้เนาะ คือดูช่องสีเหลืองนี้นะ เห็นชัดเนาะ มันจะออกมาเป็น dot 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 นะคะ อันนี้เราเรียกว่า ที ซี พี นะ คือตัว Thermal Coagulation Zone ซึ่งจะออกฤทธิ์ในการหดในชั้นที่เราต้องการ target นะคะ แต่เจ้าตัว Monopolar RF เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีเป็น heat bulging ขนาดใหญ่นะคะ ก้อนพลังงาน heat เนี่ยเป็นพลังงานที่จะปล่อยออกมา แล้วไป action กับคอลลาเจนหรือว่าผิวด้านล่างนะคะ ซึ่งตัว heat อันนี้เราเรียกว่า bulging heat หรือว่าเป็น volumic heat นะคะ ความร้อนเหล่านี้เนี่ยมันจะลงไปเพื่อ target ในชั้นผิวเนาะ เครื่อง conventional ปกติเนี่ยจะปล่อยด้วยความถี่ หกจุดเจ็ดแปด เมกะเฮิรตซ์นะคะ แต่คลื่นนี้เนี่ยมัน generate มา สอง ความถี่นะคะ เพื่อให้ความถี่ สอง เมกะเฮิรตซ์เนี่ยมันสร้าง heat bulging ได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ลงได้ลึกขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ในงานวิจัยเขาเขียนว่ามันสามารถสร้าง heat ลงไปได้ถึง ห้า มิลลิเมตรนะคะ ฉะนั้นไอ้ heat ที่มันลงไปได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะไป attack กับชั้น SMAS ซึ่งเดิมเราเชื่อว่า Monopolar RF อาจจะไม่สามารถลงได้ถึงชั้นนี้นะคะ แต่เครื่องใหม่พอมันลงได้ลึกขึ้นเนี่ยแล้วเอฟเฟกไปถึง SMAS เราจะได้ผลเอฟเฟกของทั้งการ lifting effect และการ tightening effect ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เปรียบเทียบให้ดูแบบนี้นะคะ รูปนี้เนี่ยเป็นไดอะแกรมที่โชว์ให้เห็นว่าปกติแล้วเนี่ย RF มันทำงานยังไงเนาะ เราจะมีการต่อสื่อที่ตัวคนไข้นะคะ แล้ววางอิเล็กโทรดหน้าบนหน้าคนไข้นะคะ จากนั้นเนี่ยความร้อนมันจะ contact กับผิว แล้วก็ปล่อยลงไปด้านล่าง โดยการปล่อยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ impedance หรือว่าความต่างบริเวณผิวกับบริเวณที่เราต้องการให้ action นะคะ ซึ่งความร้อนเหล่านี้มันจะวิ่งไปตามเส้นใยนะคะ เราเรียกเส้นใยเหล่านี้เรียกว่า fibrous septa นะคะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยผิวหนังของคนเราเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ดึงรั้งไว้เนาะ ซึ่งมันจะเป็นตัวดูดพลังงาน ซึ่งสายใยเหล่านี้เราเรียกว่า reticular cutis นะคะ อันนี้คือ fibrous septa เนาะ ชั้นไขมันของคนเราเนี่ยจะมีเส้นบางๆเหล่านี้ค่ะ แทรกอยู่ในไขมันเยอะแยะมากมายนะคะ ฉะนั้นทำไม RF มันถึงสามารถหดไขมันได้ มันจะไปหดเส้น fibrous septa ที่เราเห็นอยู่เนี่ยให้ หดตัวเข้าหากัน เพราะความร้อนเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการหดตัวของตัว fibrous septa fibrous septa หรือโครงตะข่ายเหล่านี้เนี่ยเป็นคอลลาเจน bundle ที่มันรวมตัวกันนะคะ เวลาที่ fibrous มันถูกหดลงหน้าเราก็จะยุบลงในแนวแกน X แบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่มันจะมีอีกเนื้อเยื่อแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าเอ็นเกี่ยวพันหรือว่า ligament ถ้าใครจะได้ยินกุ้งพูดบ่อยมาก กุ้ง insert รูป ligament ให้ดูนะคะ บนโครงหน้าของคนเราเนี่ยจะมี ligament อยู่หลายจุดเนาะ ligament เหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นตัวขึงตึงให้ผิวเรายกขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บริเวณหน้าเราเนี่ยจะมี ligament อยู่อันนึงค่ะ เรียกว่า แซด ซี แอล หรือว่า Zygomatic Cutaneous Ligament นะคะ มันจะยกหน้าเราให้ยิ่งขึ้นอย่างนี้ เมื่อเราแก่ตัวลง มันจะห้อยลงแบบนี้ ฉะนั้นหลักการคือกุ้งจะทำยังไงให้ตัว ligament เหล่านี้ยกกลับขึ้นไป เห็นชัดเนาะกุ้งก็มีปัญหานะ แซด ซี แอล กุ้งหย่อนมากๆนะคะ ฉะนั้นเวลาที่จะทำหัตถการเหล่านี้เนี่ยกุ้งจะกลับไป target บริเวณ ligament ให้มันยกขึ้น หน้าเราก็จะดูมี ogee curve ที่สวยขึ้นและดูยกขึ้นนะคะ ฉะนั้นเวลาเราจะไปยก ligament ก็จะใช้หลักการเดียวกับตัวการยก fibrous septa นะ คือ ligament เนี้ยจะวิ่งต่อจากกระดูกไปถึงผิวหนังนะคะ แต่ในช่วงที่มันผ่านกล้ามเนื้อมันจะแผ่ขยายเหมือนต้นไม้ตามไดอะแกรมนี้เดี๋ยวหมอขึ้นรูปให้ดูนะ ซึ่งพอมันไปหด fibrous septa ก็จะเป็นตัวรับพลังงานโดยตรงนะคะ พอปล่อยพลังงานลงไปเนี่ย มันก็จะมีการหดรัดเข้ามาทำให้ตัว ligament มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นหลักการของการยก ligament ก็จะทำให้หน้าของคนไข้ยกเวกเตอร์ขึ้นในแนวแกน Y นั่นเองค่ะ แต่ limitation หรือการทำงานของ อาร์ เอฟ เนี่ยที่เราเห็นกันมันเจอปัญหาอยู่เยอะมากเนาะ หลาย ๆ คนที่ทำโปรแกรมบางโปรแกรมแล้วรู้สึกมันเจ็บมากอย่างเช่น โปรแกรม Thermage เนี่ยมีความเจ็บ pain score สูง result ดีใช่ค่ะ แต่ถูก limit ด้วยความกลัวความเจ็บต่าง ๆ นะคะ limitation ที่เราเจอในทุกวันนี้ หนึ่ง ก็คือความเจ็บ สอง ก็คือใช้เวลา take time ในการทำนานเนาะ แต่สิ่งที่เรากลัวที่สุดคือความเจ็บกับการเจ็บแล้วไม่คุ้มผลลัพธ์นะคะ ฉะนั้นตัวโปรแกรมนี้มันเลยถูกพัฒนามาให้แทนที่จะมีความเจ็บโดยการเพิ่มเลเวลพลังงานมากขึ้น เขาเปลี่ยนหลักการนี้เป็นการใช้ความถี่ สอง ความถี่มาปล่อยให้เกิด heat effect คนละเลเวลนะคะอ่ะแบบนี้ก็คือปล่อย หกจุดเจ็ดแปด มาก่อน แล้วตามด้วย สอง เมกะเฮิรตซ์นะคะ ฉะนั้นในหนึ่งลูกที่ปล่อยพลังงานออกมาเนี่ย มันจะมี heat bulging ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ลงลึกปล่อยมาพร้อมๆกัน เห็นชัดเลยเนาะ หกจุดเจ็ดแปด เนี่ยจะเป็นแบบอันนี้นะคะ คือปล่อยพลังงานได้เล็กกว่า แล้วก็ตื้นกว่า แต่พอมันมี หกจุดเจ็ดแปด บวก สอง เมกะเฮิรตซ์เนี่ย ลำพลังงานเนี่ยมันจะลงได้ลึกขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนาะ ซึ่งความสามารถเนี้ยเราเชื่อว่าการที่มันสามารถลงได้ลึกขึ้นและใหญ่ขึ้นเนี่ย มันน่าจะสามารถลงได้ถึงชั้น SMAS ที่เราต้องการให้เกิดการยกกระชับได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้เปรียบเทียบรูปพลังงานให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งข้อดีของเครื่องตัวนี้เนี่ย เราจะสามารถตั้งค่าพลังงานได้ สาม แบบนะคะ มันจะมีหน้าจอแสดงผลเนาะ ซึ่งเราสามารถเลือกโหมดได้นะคะ เป็น shallow คือยิงในชั้นตื้นนะคะ middle คือยิงในผิวชั้นกลางนะคะ อาจจะเป็นชั้น deep dermis ไปจนถึงชั้นผิว subcutaneous ด้านบนเนาะ และชั้น deep สุด อันนี้จะลงไปในชั้น S M A S นะคะ ซึ่งการปรับโหมดจะทำให้คุณหมอเนี่ยมีการเข้าใจในการปรับโหมดและเลือก target ที่เราต้องการ มันเลยมี versatile หรือความสามารถในการใช้กับผลลัพธ์ที่เราต้องการแล้วก็ adjust ตามผิวของคนไข้ที่แตกต่างกันได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงแล้วเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูนะ อันนี้คือโหมดแรกนะคะ เป็นโหมด shallow คือวิ่งตื้น ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยจะมีการปล่อยพลังงานที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเครื่องทั่วไปที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยมันจะมีการปล่อยพลังงานแค่แบบเดียว ถ้าอยากจะเลือกปล่อยพลังงานที่แตกต่างกัน เราจะต้องมีการปรับเลเวลพลังงานเองให้สูงขึ้นหรือต่ำลง หรือเทคนิคในการวิ่งหัวที่แตกต่างกัน แต่ Xerf เนี่ยมันมีการปล่อยพลังงานที่แตกต่างกันมาให้เราตั้งแต่แรกเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อดีอันนึงที่ชอบมากๆนะคะ อยากยิงรูขุมขนก็ยิงตื้น อยากยิงยกหน้าก็ยิงลึก อยากยิงเวกเตอร์ก็ยิงลึก ซึ่งมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วคนไข้ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูทีละ wave นะคะว่า wave width pulse ของมันปล่อยมาไม่เหมือนกันเนาะ เริ่มจากอันแรกอันนี้คือ shallow mode ค่ะ ปล่อยถี่ปล่อยเยอะนะคะ ปล่อยมาเป็นลูกเล็กๆนะคะ วิ่งในผิวชั้นตื้นเท่านั้นเนาะ และอันที่สองอันนี้เป็น middle ค่ะ ปล่อยช้าขึ้น ปล่อยห่างขึ้นนะคะ ได้ heat ที่มี pulse duration กว้างขึ้นนะคะ ปล่อยจำนวนลูกน้อยลง แต่ heat สามารถลงไปได้ลึกมากขึ้น อยู่ในชั้นประมาณผิวแท้ด้านล่างนะคะ ก็จะเน้นในการที่ได้ tightening มากขึ้นนั่นเองค่ะ และลูกสุดท้ายอันนี้เป็นไฮไลท์ของเครื่องนี้ เพราะเป็นโหมดที่ปล่อยทั้งสองความถี่ ลงได้ลึกและเน้นในการทำให้ผิวเราแน่นกระชับขึ้นค่ะ ปล่อยแบบนี้ ก็คือปล่อย หกจุดเจ็ดแปด ก่อนนะ แล้วตามด้วย สอง เมกะเฮิรตซ์ตามมา ซึ่งอันนี้เป็นโหมดที่กุ้งชอบที่สุด แล้วก็ใช้เยอะที่สุด แล้วใครที่มีแบบ ผิวด้านล่างที่อยากจะเก็บให้แน่นเนี่ย โหมดนี้เป็นโหมดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งวิธีการยิงพลังงานเนี่ย ข้อดีพอมันสามารถปรับพลังงานได้แตกต่างกัน ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถเลือกตำแหน่งในการยิงได้ถูกต้อง อย่างเช่น เราอยากจะยกคิ้วยิงในผิวชั้นบางบริเวณหน้าผากก็เลือก shallow mode เราอยากเก็บบริเวณรูขุมขนหน้าแก้ม และอยากให้ผิวหน้าแก้มเนี่ยดูสวยขึ้นได้ skin quality ที่ดีขึ้น เราก็เลือก middle หรือ shallow mode แต่ถ้าเราอยากเก็บ fat เราอยากเก็บ superficial fat อยากเก็บ contouring บริเวณหน้า อยากเก็บเหนียงหรือ double chin ก็เลือก Deep Mode มันเลยสนุกมากขึ้นในการยิง แล้วคนไข้ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี ไม่จำเป็นต้องทนกับพลังงานที่มากเกินไปนั่นเองค่ะ แล้วใครที่เหมาะกับการทำโปรแกรมนี้นะคะ ใครก็ตามที่มีปัญหาหนึ่งเนาะ skin laxity หรือการมีผิวหนังที่มันเริ่มมีความหย่อนคล้อยนะคะ ดึงหน้า pinch test แล้วปล่อยไม่recoil กลับเหมือนเดิม กลุ่มนี้ทำ monopolar R F ในกลุ่มนี้ได้ดีทั้งหมดค่ะ หรือใครก็ตามที่เริ่มมีปัญหา sagging หน้าหย่อนคล้อยนะคะ ใครก็ตามที่มี fat มี stubborn fat ไม่ว่าจะเป็นแก้มที่มีเยอะเกินไป มีเหนียงที่เยอะเกินไป ก็สามารถใช้กลุ่มเครื่อง Dual Frequency Monopolar R F ได้ทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นข้อดีในการที่มันสามารถปรับโหมดได้เยอะเนี่ย ใครที่จะเป็นผิวบาง หน้าไม่ได้อ้วนแต่อยากเก็บผิว skin ให้ tightening หรือใครที่หน้าอ้วนแล้วอยากหด fat ก็สามารถเลือก modality ในเครื่องให้เหมาะกับเราได้ทำให้มันรู้สึกว่า customize การยิงได้ดีมากขึ้นนะคะ อันนี้ส่วนตัวกุ้งคือไฮไลท์ของเครื่อง Xerf ที่แตกต่างจากหลาย ๆ เครื่อง และทำได้ดีมากกว่าหลาย ๆ เครื่องนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูเคส scenario กันบ้างนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างรูปให้ดูนะคะ เป็นเคสแรกเนาะ เราจะเห็นว่าหลังทำไปเนี่ย ผิวจะมีความ tightening ขึ้น ดูแน่นขึ้นนะคะ หลังทำชัดเจนเนี่ย คนไข้จะเหมือนมีแดงๆ เล็กน้อยหลังทำซึ่งมันทำให้ไม่ต้องกลัวผลข้างเคียงหลังทำหรือว่าใครที่ไม่อยากพักหน้าแล้วใช้หน้าได้เลยเนี่ย เครื่อง Xerf จะไม่ค่อยบวมเหมือนหลาย ๆ เครื่องที่ทำแล้วอาจจะมีหน้าบวมเล็กน้อยเนาะ อันนี้คือแทบไม่บวมเลย แล้วก็มีแค่สีชมพูละเลื่อนละเลื่อนหลังทำเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาดูresult ที่เราจะได้นะคะ ดูเคสนี้เห็นชัดเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ jawline หรือ double chin มันหายไปเห็นปะคะ double chin หรือว่า fat บริเวณ submental เนี่ยดูเล็กลงนะ หลัง follow up ที่ หนึ่ง เดือนนะคะ และดู jawline เห็นชัดขึ้นนะคะ ผิว skin ดู glowing ขึ้นนะคะ จากการที่ได้ skin quality ของคนไข้หลังทำด้วยนะคะ โดยการใช้เจ้าโปรแกรมนี้นั่นเองค่ะ หรือเคสนี้นะคะ คนไข้อายุค่อนข้างเยอะนะ เริ่มมีปัญหาการ sagging จะเห็น jaw jawing บริเวณหน้า จะเห็น jowling หรือร่องน้ำหมากที่มันเริ่มมีความหย่อนคล้อยนะคะ เห็น submental fat หรือเห็นบริเวณเหนียงที่มีไขมันปริมาณมากนะคะ หลังทำทันทีก็รู้สึกเลยเนาะ เห็น jawline ที่ชัดขึ้นนะ แต่จริงๆอะเอฟเฟกเราต้องรอที่ หนึ่ง เดือนถึงจะเริ่มสวยขึ้นนะคะ กับอีกเคสหนึ่งเคสนี้เนี่ยเป็นเคสคนไข้ หกสิบ ปีนะคะ follow up หลังทำทันทีเนี่ยก็มีสีชมพูและเลือดเลือดเท่านั้นนะคะ หลังทำหนึ่งเดือนเห็นชัดเนาะบริเวณ submental หรือใต้เหนียงมันดูแน่นขึ้นนะคะ jowling หรือเส้น nasolabial fold ก็ดูดีขึ้นนะคะ คนไข้ดูเด็กลงดูผิวดีขึ้นนั่นเองค่ะ หรือเคสนี้นะคะ สี่สิบแปด ปี คนไข้มีปัญหา double chin เหมือนกันนะคะ กรอบหน้าไม่ชัด เริ่มมีการ sagging บริเวณ marionette หรือบริเวณ pre-jowl sulcus นะคะ เห็นชัดเนาะหลังทำแล้ว follow up ที่ หนึ่ง เดือน ตัวไขมันใต้เหนียงมันดูดีขึ้นค่อนข้างชัดนะคะ อันนี้ก็ใช้โหมด deep ในการยิงเก็บใต้เหนียงให้มันแน่นขึ้นไปนั่นเองค่ะ และรูปนี้นะคะ เป็นคนไข้ที่มีปัญหาคือมี large pore ค่อนข้างเยอะ แต่เราไม่ได้อยากหดไขมัน คนไข้ไม่ได้มีปัญหาอื่นๆ เราสามารถเลือกโหมดตื้นนะคะ shallow หรือ middle ในการยิงหน้าแก้ม เห็นชัดเนาะห้า week ผ่านไปเนี่ย รูขุมขนเล็กๆ ก็ดูดีขึ้นชัดเจนค่ะ สรุปให้ฟังจุดเด่นของมันดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง มันมี modality ในการเลือกเยอะนะคะ เราสามารถเลือกปรับความลึกและลักษณะการปล่อยพลังงานได้นะคะ เราเรียกอันนี้ว่า wave fix pulse นะคะ นั่นคือเราจะปล่อยตื้นกลางลึกได้ทั้งหมด โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยมันเป็น เอ ไอ generate พลังงานออกมาทุกๆช็อตนะคะ ตาม impedance หรือว่าแรงต้านทานของผิวหนังแต่ละคนนะคะ ฉะนั้นคนไข้ก็จะได้รับพลังงานที่แตกต่างกัน และ total energy ที่มีความสำคัญมากพอที่ทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีนั่นเองค่ะ ข้อ สอง ค่ะ มันมีความสามารถในการปล่อย cooling ออกมาตลอดเวลานะคะ ซึ่งการปล่อย cooling ต้องมีตั้งแต่ pre-cool parallel cool แล้วก็ post cool นะคะ ตัว cooling เนี่ยจะมีการปล่อยระดับ intensity ได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นคนไข้ที่กลัวความเจ็บจากความร้อนของการเกิด monopolar อาร์ เอฟ เนี่ย เจ็บน้อยมากๆนะ ส่วนตัวกุ้งว่า pain score เนี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสี่ นะคะ สบายผิวหน้ามาก โดยเฉพาะถ้าเกิดใครแปะยาชาเนี่ยแทบจะรู้สึกเจ็บน้อยมากๆสำหรับเจ้าตัวโปรแกรมนี้นั่นเองค่ะ และข้อที่ สาม นะคะ ความสามารถของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือการมี Dual Frequency นะคะ น่าจะเป็นไฮไลท์ของเครื่องนี้เนาะ ที่มันสามารถปล่อยพลังงานได้ลงลึกถึงชั้น SMAS นะคะ ซึ่งเดิมๆ ถ้าเราอยากจะทำการยกกระชับในชั้น SMAS เราก็ต้องเลือก Ultrasound Focus นะคะ แต่พอมันมีเครื่องนี้เนี่ย มันทำให้ limitation ของเครื่อง conventional ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยก็ลดลงไปเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาที่ sagging เยอะๆ ส่วนตัวยังเลือก Ultrasound Focus เป็น first choice เสมอนะคะ ฉะนั้นสำหรับกุ้งอ่ะ การ customize หลาย ๆ เครื่องหรือว่าการมีหลาย ๆ เครื่องเป็น modality combine กันให้คนไข้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ จะพูดทิ้งท้ายกับคลิปนี้ว่าโปรแกรม Dual Frequency Monopolar อาร์ เอฟ ไม่ใช่ที่สุดที่ทำได้ทุกอย่างนะ แต่การมีหลาย ๆ เครื่องที่สามารถ combine และ customize ให้กับคนไข้ได้ อันนั้นต่างหากละค่ะ ที่เป็นผลลัพธ์ที่คนไข้ควรได้นะคะ ใครฟังคลิปนี้เรารู้สึกว่ามีประโยชน์นะคะ ก็คอมเมนต์หรือใครมีคำถามสามารถสอบถามได้ หรือใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโปรแกรมหรือ Energy Based Device เครื่องไหน ๆ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ